สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเจ๊จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาดูต้นไม้มงคล อีกต้นหนึ่งนะคะ ที่มีความสวยงามมากๆเลยนะคะ อันนี้ชาวอ่างทองนะคะเขาว่าฮือฮากันน่าดูเลยนะคะ เพราะว่าดอกของเขานะคะจะคล้ายๆนกนะคะ เราจะเห็นว่าดอกของเขาจะคล้ายๆนกเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าเขาเป็นต้นอะไรกันแน่นะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ตามความเชื่อของแต่ละบุคคลนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เขาจะเป็นต้นนกน้อยนำโชคหรือเราจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือนางกวักสาลิกาลิ้นทองนะคะ คุณประโยชน์ของเขานะคะที่ มีประโยชน์นะคะก็คือปลูกเพื่อความสวยงามนะคะ และความเชื่อเรื่องส่งเสริมโชคลาภนะคะ การค้าขายรุ่งเรืองเสริมสร้างสิริมงคลให้กับตัวเอง และก็ให้แก่ครอบครัวทุกๆคนนะคะ นิยมปลูกในบ้านนะคะ และก็ห้างร้านต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาดูลักษณะนะคะของเขาเป็นยังไงนะคะ ก็คือเป็นไม้ดอกนะคะ เป็นไม้ประดับด้วย มีลักษณะเป็นไม้อวบน้ำนะคะ ทั้งใบก็อวบน้ำด้วยนะคะ ลำต้นมีสีเขียวนะคะ อวบอ้วน ยางมีสีขาวนะคะ โตเต็มที่นะคะ ก็จะสูงถึง 2-3 เมตรเลยทีเดียวนะคะ กิ่งรูปทรงกระบอกนะคะ ใบแบบขนนกและเมื่อมีดอกนะคะเราจะเห็นว่ามีดอกเป็นรูปร่างคล้ายนกน้อยนะคะ โผล่ออกมาจากใบนะคะ ประดับสีชมพูสวยงามมากๆเลยนะคะ เขาจึงตั้งชื่อให้ว่า ตามลักษณะของ มงคลนะคะว่านกน้อยนำโชคนะคะ เรามาดูวิธีการปลูกการขยายพันธุ์ของเขากันดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นลักษณะแบบไหนบ้างนะคะ มีกี่วิธีนะคะในการที่เขาจะขยายพันธุ์นะ ก็คือเขาจะขยายพันธุ์ได้3วิธีนะคะ ก็คือ 1 การเพาะด้วยเมล็ดนะคะ เมล็ดที่เขามาจากดอกของเขานั่นเองนะคะ และ2นะคะ การปักชำและก็3นะคะ การเสียบยอดนะคะ 3วิธีนะคะที่ทำได้ง่ายๆนะคะ แล้วก็ทำเองได้ที่บ้านด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆนะคะ มีความสนใจแล้วก็มีความชอบนะคะ อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจ๊ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เจ๊นะคะทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังเร็วๆนะคะ แล้วก็มีความรวยรวยรวยโชคดีนะคะ ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายจ้า